นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความท้าทาย ก่อนที่ทีมเมลเบิร์นซิตี้จะเผชิญหน้ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก AFC Champions League Elite กุนซือเรลิโอ วิดมามีสถิติที่ไม่ค่อยน่าพอใจเมื่อเจอทีมไทยยอดนิยมนี้ ซึ่งอาจทำให้แฟนบอลหลายคนสงสัยว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่แต่มาดูกันให้ละเอียดว่าทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของไทยลีกกำลังจะเดินทางไปเยือนเมลเบิร์นซิตี้จากลีกเอลีกของออสเตรเลียในรอบ league stage ของ AFC Champions League Elite ประจำฤดูกาล 2025-26 โซนตะวันออกนัดที่ 3 ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย AFC Champions League Elite คือการแข่งขันระดับสูงสุดของเอเชียที่รวบรวมทีมชั้นนำจากแต่ละประเทศให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับลีกสูงสุดแห่งทวีปเลยครับ สถานการณ์ของเมลเบิร์นซิตี้ในถ้วยนี้ดูไม่สู้ดีนัก เพราะพวกเขาแพ้รวด2เกมแรกทำให้แมตช์นี้กลายเป็นนัดสำคัญมากๆที่ทีมต้องมีแต้มเพื่อรักษาหนทางในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปออเรลิโอ วิดมาซึ่งเป็นอดีตกุนซือชื่อดังจากออสเตรเลียที่เคยคุมทีมในไทยลีกอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดและแบงค็อกยูไนเต็ดกำลังรับหน้าที่กุนซือใหญ่ของเมลเบิร์นซิตี้ในครั้งนี้และนี่คือโอกาสที่เขาจะพิสูจน์ตัวเอง แต่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจมีข้อโต้แย้ง สถิติการคุมทีมเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของวิดมาแสดงให้เห็นว่าทีมของเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างชัดเจนจากการพบกันทั้งหมด 5 เกมเขาชนะได้เพียง 2 เกมแต่แพ้ถึง 3 เกมโดยเกมล่าสุดก็เพิ่งพ่ายแพ้ในถ้วยเอเชียเมื่อปี 2023 อีกทั้งในเกมเหล่านี้วิดมายังคงหาทางเอาชนะบุรีรัมย์ได้ยากทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมกุนซือที่มีประสบการณ์ถึงยังคงลำบากขนาดนี้บางคนอาจคิดว่ามันเป็นเพราะบุรีรัมย์แข็งแกร่งมากหรือบางทีอาจเป็นปัญหาในกลยุทธ์การเล่นเองแต่ที่น่าสนใจคือมัน จะเปลี่ยนไปได้ไหมในครั้งนี้ มาดูสถิติอย่างละเอียดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นสถิติของออเรลิโอ วิดมาในการคุมทีมพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีดังนี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2023 เมลเบิร์นซิตี้แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 0-1 ในศึก AFC Champions League นี่คือเกมล่าสุดและแสดงให้เห็นถึงความยากลำวันที่ 3 ตุลาคม 2022 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะแบงค็อกยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1-0 ในไทยลีก วันที่ 6 พฤศจิกายน 2021 BG ปทุมยูไนเต็ดชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1-0 ในไทยลีก นี่เป็นหนึ่งในเกมที่วิดมาชนะได้แต่ก็เป็นการชนะที่หวุดหวิดมาก วันที่ 3 พฤษภาคม 2017 บางกอกกลาสชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-1 ในไทยลีก วันที่ 10 กันยายน 2016 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะบางกอกกลาสด้วยสกอร์ 2-1 ในไทยลีก จากสถิติเหล่านี้วิดมายังคงหาทางแก้ลำบุรีรัมย์ได้ยาก ซึ่งอาจมาจากหลายปัจจัยเช่นการป้องกันที่แข็งแกร่งของทีมไทย หรือการที่บุรีรัมย์มีนักเตะคุณภาพสูง ทำให้เกมนี้กลายเป็นนัดที่ต้องจับตาอย่างยิ่งว่ากุนซือชาวออสเตรเลียจะพลิกสถานการณ์และเก็บแต้มสำคัญได้หรือไม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาด บางทีสถิติในอดีตไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนั้นเสมอไปคุณคิดว่าวิดมาจะสามารถทำลายสถิติที่ไม่ดีนี้ได้ไหม หรือว่าบุรีรัมย์จะยังคงครอบครองความได้เปรียบ แต่เอาหน้านี้อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าสถิติในอดีตไม่ใช่ตัวบอกอนาคต โดยเฉพาะในฟุตบอลที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับฟอร์มปัจจุบันและทีมเมลเบิร์นอาจมีนักเตะใหม่หรือกลยุทธ์ใหม่ที่พร้อมล้มทีมไทยแต่ในทางกลับกันผู้สนับสนุนบุรีรัมย์อาจเห็นว่าเป็นการยืนยันความแข็งแกร่งของทีมและสงสัยว่าทำไมวิดมาถึงยังคงแก้ไม่ตกคุณเห็นด้วยหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดว่าทีมไหนจะชนะและทำไม